เอาละครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kirisaka นะครับ วันนี้ผมจะมาทำการสอนวิธีการหาไฟล์ subtitle ของเกมที่อยู่บนคอมนะครับ ก่อนอื่นสิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องมีในการทำสิ่งนั้น นั่นก็คือการโหลด Visual Studio Setup ขึ้นมานะครับ ซึ่งวิธีการโหลดก็ง่ายๆครับ แค่คุณเข้าไปในเบราว์เซอร์ครับ เบราว์เซอร์อะไรก็ได้นะครับ แล้วคุณพิมพ์ไปว่า Visual Studio นะครับปึ๊บ แล้วก็จะอยู่ที่ลิงก์แรกเลยนะครับ มันจะเป็นลิงก์ของ Microsoft นะครับ แล้วก็กดเข้าไปแล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ นี่นะครับ บันทึก แต่ผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ พอดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กดเข้าไปเพื่อ setup อะไรต่างๆครับ เพื่อติดตั้ง ผมจะลองติดตั้งให้ดูนะครับ ถ้าคุณติดตั้งมาครั้งแรกนะครับ มันจะไม่ได้ขึ้นแบบนี้นะครับ มันจะขึ้นแบบ มันจะขึ้นหน้านี้นะครับ ให้เลือกว่าจะโหลดอะไรบ้าง เราก็ให้เรา ตรงนี้นะครับ ตรง individual component นะครับ แล้วก็ค้นหาไปว่า Windows มันก็จะมี SDK ตรงนี้นะครับ SDKS อะไรนี่ครับ ถ้าคุณเป็น Windows 10 คุณก็เลือกสักเวอร์ชันหนึ่งใน Windows 10 ไปนะครับ ส่วนผมเป็น Windows 11 ผมก็เลือกของ Windows 11 ก็กดติ๊กถูก สมมติติ๊กถูก แล้วก็กด Modify ไปเลย ขั้นตอนนี้จะใช้เวลาดาวน์โหลดเล็กน้อยนะครับ ถ้า Wi-Fi ดีก็ไม่กี่นาทีก็เสร็จครับ ไฟล์ก็คือประมาณ2 กิกะไบต์นะครับ เมื่อดาวน์โหลดได้เสร็จแล้ว ให้คุณปิดไปเลยนะครับ แล้วคุณไปโหลด FModel มานะครับ ซึ่ง FModel ก็เหมือนเดิมครับ ค้นหาใน Google FModel ครับ ลิงก์แรกเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ กดดาวน์โหลด now แล้วคุณก็จะได้เป็นไฟล์ .zip มานะครับ เมื่อดาวน์โหลดแล้วก็ให้แตกไฟล์ให้เรียบร้อยครับ แตกไฟล์เลยครับ กดเข้าไปครับ นี่ครับ เมื่อกดเข้ามาปุ๊บ มันจะมีให้อัปเดตนะครับ แล้วก็อัปเดตไปตามที่มันต้องการครับ file location ของเกมก่อนที่จะมาเลือกอะไรตรงนี้นะครับ ขั้นตอนก็ ยกตัวอย่างอย่างเกมนี้นะครับ ผมได้จาก Xbox Game Pass นะครับ ซึ่งมันดาวน์โหลดมาจาก Microsoft Store และใน Microsoft Store นะครับ เราไม่สามารถที่จะคลิกขวาของแอป หรือว่าโปรแกรมเกมอะไรต่างๆ เพื่อที่จะเข้าไปยังโฟลเดอร์ของเกมนะครับ แต่มันมีวิธีที่จะเข้าไปได้นะครับ ก่อนอื่นให้เรามาที่ This PC ครับ กดที่ Windows Drive C ครับ เลือกไปที่โปรแกรมไฟล์ครับ เลื่อนลงมาข้างล่างเลยครับ หา Windows App ครับ กดเข้าไปครับ แล้วเราก็คลิกขวาดูที่shortcut ของเกมนะครับ มันจะเขียนว่า Target มันจะเขียนชื่อว่าKEP อะไรสักอย่างนี้ครับ แล้วก็มองหาไฟล์โฟลเดอร์ที่ชื่อ KEP ตามนั้นนะครับ นี่ครับ ไฟล์นี้นะครับ ดูไซส์ของโฟลเดอร์นะครับว่าไซส์มันใหญ่แค่ไหนครับ ถ้าไซส์ใหญ่มากแสดงว่าต้องเป็นตรงนี้แน่นอนครับ Sandfall ครับสำหรับเกมนี้ แล้วก็กดไปที่ Content ครับ มันก็จะมีให้เลือก 2 อัน ส่วนใหญ่แล้วมักจะอยู่ใน PAKS นะครับ กดเข้าไปครับ นี่ครับ มันมักจะเจออยู่ในนี้ครับ มันก็จะมีไฟล์ PAKUCAS แล้วก็ไม่ต้องสนใจมากนะครับ ให้เรา Copy เส้นทางของไฟล์ เส้นทางของโฟลเดอร์นี้ไว้นะครับ นี่ครับ กดเข้าไปแล้วก็ Ctrl C ครับ หรือคลิกขวา Copy ครับ เมื่อ Copy เสร็จแล้วครับ ให้เรากลับมา มาที่โปรแกรม FModel นะครับ สำหรับคนที่โหลดมาตอนแรกนะครับ มันจะเป็นหน้านี้นะครับ ให้เราเลือกที่ Directory นะครับ กดที่ Directory นะครับ ตรงนี้จุด3จุดนะครับ กดมาครับ สมมุติกดมา เรายังไม่รู้สถานที่ file แต่เมื่อกี้เราเลือกสถานที่ไว้แล้วนะครับ แล้วเรา Copy มาแล้ว คลิกขวาแล้วก็วางเลยครับ แล้วก็กด Enter ครับ แล้วก็กด Select Folder ครับ แค่นี้ครับ ส่วนนี้ ถ้าเรารู้ว่าทางเกมเขาใช้ตัวไหนนะครับ เราก็มาเลือกจิ้มได้เลยครับ ว่าใช้ Unreal Engine อะไรประมาณนี้ครับ อย่างนี้เป็น Unreal Engine 4 ครับ ก็เลือกได้เลยครับ แล้วก็กดโอเคครับนะครับ นี่ครับ ก็ลองมองหาดู อย่างเราก็ลองเลื่อนๆดู ถ้ามันมีตัวย่อ2ตัวประมาณนี้ ก็ลองกดเข้าไปนะครับ นี่ครับ ENUS แสดงว่ามันเป็นภาษาอังกฤษสหรัฐนะครับ อันนี้เราก็ลองกดเข้าไปดูว่าใช่หรือเปล่านะครับ นี่ครับ มีบทพูดเต็มเลย นี่ครับ แสดงว่าคือ file นี้นะครับ เป็น file สำหรับเหมาะที่จะเอามาใช้ในการแปลเกมอะไรทำนองนั้นนะครับ สามารถที่จะเข้ามาดูสำหรับใครที่อยากจะสร้างม็อดเพื่อที่จะแปลเกมนะครับ ก็สามารถใช้ตัวนี้ในการแปลได้นะครับ โอเค ทีนี้คือวิธีการที่จะเอา file มาเพื่อแปลนะครับ เราจะเอาแค่อันนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องคลิกขวาที่มันนะครับ กด Save Property ครับ .json นะครับ ไป เมื่อกดไปแล้วครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับมันจะขึ้นว่า successfully save game .json นะครับ กดเข้าไปครับ มันก็จะแสดงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็โปรแกรมที่เราให้โหลดไปตอนต้นนะครับ ให้เราคลิกขวาที่ ที่ file นี้นะครับ กด Open with กด Microsoft Visual Studio Version Selector นะ กดเข้าไปนะครับ เรียบร้อยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าคุณอยากจะลองแปลดู คุณก็เชิญตามสบายครับ นี่ครับ โอเค คลิปในวันนี้ก็ถือว่าจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอให้โชคดีกับการลองแปลเกมดูนะครับ